นะ วัดป่าหนองเดินชุมพรตำบลชุมพรอำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ดรวมมา 5,800 บาท สาธุเด้อให้ หลวงพ่อเจริญเจริญเด้ออายุมันคนยืน เนาะ นี่วัดป่าดอนหวาย ตำบลเมืองไผ่ อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดอีก 8,000 บาทหรือ800เอาคือว่าอีก200เป็นพัน เอามาใส่อีกแม่200เป็นพัน ค่อยงามมา ผู้ใดที่โจก200สั่นได้ไหม สิได้บุญหลายๆตัว ได้โอ้สาธุเม็ดท่านตะวันพร้อมโอ้มาจากเหนือหรือมาจากใต้ เอาใส่ซองให้เป็นพันเนาะสาธุโอ้ใจดีตัวนี้เว้าเด่นซื่อดอก บัดเพิ่นจกอีหลี <laughs> เว้าเด่นก็บ่ได้เนาะ <laughs> วัด สาธุอ่ะมา
อันนี้วัดป่าหนองใต้ 7,100 ผม
วัดป่าหนองใต้
ถ้าเขียนไว้ 6,000 เพิ่มอีก 1,100
เอา
7,100 ผม
เขียนเนี่ย วัดป่าอย่างไร วัดป่าหนองต้อย หนองใต้ว่ามันบ่ หนองใต้ ว่าปี 7,600 ฟังได้อยู่
1,100
7,100 โอ้สาธุเลยวัดป่าหนองไต้ ผู้ใหญ่บ้านมานี่ดู มานี่ใกล้ๆค่อยเนี่ย เจ้าสิได้เงินหลายๆ วัดป่าหนองไต้ 7,100 อันนี้วัดดงหวาย 1,000 1,000 เด้อเนี่ย เพิ่นให้เพิ่นเติมกันนั่นให้ผู้ใหญ่บ้านไปนั่น อันนี้ 7,000 อันนี้ 1,000 นั่นแล้วต่อยอดนี่ท่านตะวันไปไว้ถวายครูบาอาจารย์ใส่ถุง หาถุงใส่รถเจ้า ให้ผู้ใดก็ได้ญาติโยมไป ให้ลง วัดป่าเราหลวงซอยในเด้อเป็นเจ้าภาพไปแน่เนี่ย ยินบ่วัดป่าเราหลวง มาเอาท่านตะวันใส่ถุงถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในเด้อ ได้เอาจันอาจารย์ <laughs> คุณหมอไป หน้ากาก ประคู่คนอยู่ใส่เนาะ คุณปี้ หน้ากากแม็กแหม เลขา ไปใส่ถุงไงเด้อโอ้ได้บุญหลายๆนี่ทำบุญหลายแล้วก็ยังเฮ็ดบุญอีกเนาะ ว่างไหนญาติโยมนั่งยืนยังนั่นจะรออยู่ ฮะ โอ้ พุ่นเขาพุ่นนั่งหลายพุ่นว่างพุ่นไปเข้าไปบริจาคไป ร่วมปัจจัยนะโอ้ยอดสวาเนี่ยคอยได้ยินดีใจเมิด นี่ล่ะ คอยนึกว่าไม่ยืนหยังจะรออยู่ไกลก็แต่แท้จะบริจาคเงินเนาะโอ้ดีใจคอยก็ได้ <laughs> ภูมิใจได้เห็นแม่ออกทำบุญนำถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นเจ้าภาพเนาะ <coughs> พอเพิ่นมาไก่ เฮามีหน่อยก็ถวายหน่อย พอประปาบ่มีว่าหั่น สงกรานต์เพิ่นยกเลิกหมดแม็ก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 อยู่ไสน้อคุณปี้ แม็กอยู่ไส มานอยู่ <laughs> เอาร่วมเงินโลดไม่ออกเอ้ยมองได้สิได้หลาย ทำบุญหน่อยๆก็ได้หลายคือเก่าหั่นละ เอาไปลงทะเบียนเด้อเอาซื้อแล้วก็เอานั่นบัตรโชเฟอร์นำเด้อ บัตรโชเฟอร์แลกเงินนำ นี่ลงทะเบียนเนี่ย บัตรเอาบัตรไว้แต่แลกเงินนำ บอกเขา เอามาเด้อพ่อแม่ครูบาอาจารย์จอดรถให้เรียบร้อยนะเด้อ ขอบคุณหลายๆที่จอดเรียบร้อยเกะกะเปอะๆอยู่เนี่ยไปยากมายาก
เอาไม้น้ำอาจารย์รอมันจะเข้า
ไป
ผู้ยิน
เอา
ให้เพิ่นเว้าข้าวเดียว ไปเชื่อเขาโดดเดี๋ยว บ่ เอาไม้น้ำกรรมการเพิ่นกรรมการไปเฮ็ดพยาบาล
โลโล
ได้ ไป ลงอุโบสถอยู่ถ้ำ มีพระองค์หนึ่งสวดปฏิโมกข์บ่ติดจะค่ำนะ ว่ามาสวดงานนี่นะจะมาบ่มา จะคนมาบ่มาทำมาบ่ ทำโหฬารมาไป ทำโหฬารมาบ่เพิ่นมาบ่เพิ่นหาพระปฏิโมกข์ใสอยู่นี่ มันได้เตรียมไว้บ่ ว่าให้เพิ่น มาสวดในงานเนี่ยน้องมึงในสนอง มันเป็นสวดพอฟัง แล้วก็บ่ได้บอกจะค่ำนะ เมื่อกี้นี่ พิธีกรพระพิธีกรก็ปรารภหลายอย่างแล้วหลายเรื่องแล้ว ที่นี่ก็เข้ามาในพิธีในงานมื้อนี้ งานมื้อนี้วันอุโบสถสามัคคี พระเจ้าพระสงฆ์แต่ละท่านแต่ละรูปมา